ครับสวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับทั้งกรุงเทพกรุงไทยหรือทำงานต่างจังหวัดวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำในหมู่บ้าน หลังจากประชุมแล้วผมได้นำคณะ พี่น้องทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มาร่วมประชุมมาเบิ่งความก้าวหน้าของการก่อสร้างอาคารอนุบาล ที่ได้รับงบสนับสนุนจากผ้าป่าที่พี่น้องให้มานะครับ ตอนสิ้นปี 67นะครับณตอนนี้ก่อสร้างไปได้อยู่ประมาณ 99% แหละครับเหลืออยู่นิดนึงนะครับก่อกระเบื้องทั้งด้านหลัง แล้วก็เก็บรายละเอียดก็น่าจะแล้วใส่เงินไปตอนนี้ท่านกำนันเป็นผู้คำนวณ จากเปอร์เซ็นต์ใส่ไปอยู่ 96% กว่าๆ
ครับ
ครับเงินทุกบาททุกสตางค์คุณครูอนุบาลเพิ่นก็สนับสนุนมาอีกเพิ่นย่านเฮือนเพิ่นบ่แล้วในฐานะเพิ่นเจ้าของเฮือนเพิ่นจะเข้ามาอาศัย
ครับ ครับ
ครับเพิ่นให้มาอีกคนละ 3,000 เป็นเงินกู 9,000 ครับ3คนเพิ่น
สามคน
ครับ3คนเพิ่นครับให้เป็นเงินอยู่ 9,000 ซึ่งณตอนนี้ลูกหลานมาเรียนอยู่โรงเรียนชุมชนสร้างถ่อสามัคคีปีที่แล้วปลายปี167คน ปีนี้ขยับขึ้นมาเป็น175คน
ครับ
บ่แม่นเพิ่มแต่อนุบาลเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นอื่นๆก็เพิ่มขึ้นมา
ครับ
ณข้อมูลณตอนนี้176 175คนบ้านสีบัวอีก2คนก็เป็น177นะครับหนึ่งในหันมาจากบ้านน้องคุณซึ่งบ่เคยมาอีก1คนครับพี่น้องครับ
ครับ
ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนอาคารตรงนี้ต้องสำเร็จลุล่วงด้วยฝีมือของพวกเราทั้งหมดขอบคุณหลายๆครับ
ครับปรบมือเลยครับ นี่ครับคณะกรรมการสถานศึกษาเฮา มื้อนี้มาประชุมเพิ่นก็เลยพามาเยี่ยมก็นำเสนอท่านผู้ชมครับที่เบิ่งนี่ครับนี่สถานที่นี่ยังปูบ่ทันแล้วเด้อครับนี่คือส่วนเพิ่มเติมเนาะ ส่วนเพิ่มเติมบ่มี ในแผนเนาะแผนที่เฮาว่าไว้
ครับ ครับใช่ครับ
เงินที่ งบที่ได้มานั่นเฮาก็กะว่าสิพออยู่แต่ว่าเฮาสิเพิ่มด้านหลังอีกครับนี่ครับตัวนี้ก็สร้างใหม่เนาะ
ตอนนี้ก็สร้างใหม่ตัวนี้ก็เพิ่มครับตาข่ายนี่ก็เพิ่ม
นี่เพิ่มตะไคร้ก็เพิ่ม
ครับ
เพื่อว่าความ
ที่แปรงฟันก็เพิ่ม
ปลอดภัยเนาะ นี่ที่แปรงฟันก็เพิ่มครับ
ครับ
งบ มาครูอนุบาลเพิ่นก็เลยว่า งบบ่พอเพิ่นก็เลยซอยกันออกครับ พี่น้องก็ยังคอยติดตามไปครับว่า ความสำเร็จก็เร็วๆนี้เลยครับ งานมาได้ประมาณ98 99แล้วเนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวก็สำเร็จครับขอขอบคุณท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับขอบผม